รีวิวซีรีส์ The Uncanny Counter เคาน์เตอร์คนล่าปีศาจ ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่รับฟังรีวิวช่อง The Series Movie Review ไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม หรือกด Subscribe ใต้คลิปวิดีโอได้เลย The Uncanny Counter เป็นซีรีส์ที่มีกระแสอย่างมากในตอนนี้ ในทุกตอนที่ออกอากาศนั้น มักจะติดเทรนด์ทวิตเตอร์และได้ครองใจหนุ่มๆ สาวๆ ชาวเฟซบุ๊กเป็นอย่างมาก The Uncanny Counter เป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีที่ผ่านการสร้าง โดยได้พล็อตเรื่องมาจาก เว็บตูนเรื่อง Amazing Rumor ที่เขียนโดยจางยี และเป็นซีรีส์สุดฮิตที่จะพาคุณไปดูเรื่องราว ของนักล่าปีศาจชุดสีแดงในชื่อเคาน์เตอร์ ที่พวกเขาจะต้องผจญภัย ตามล่าหาความยุติธรรม และปกป้องผู้บริสุทธิ์ เราขอบอกเลยว่า คุณไม่ควรพลาดซีรีส์เรื่องนี้อย่างแน่นอน เพราะถ้าคุณพลาดคุณจะคุยกับคนอื่น ไม่รู้เรื่องจริงๆ The Uncanny Counter บอกเล่าเรื่องราวของนักล่าปีศาจกลุ่มหนึ่งที่มีชื่อว่าเคาน์เตอร์ สมาชิกหลักของกลุ่มเคาน์เตอร์คือโดฮาน่า แสดงโดยคิมเซจอง กาโมทักแสดงโดยยูจุนซัง และชูแม็กแสดงโดยยอมฮเยรัน ภายนอกพวกเขาดูเหมือนเป็นคนธรรมดามาก แต่แท้จริงแล้วพวกเขาเป็นพนักงานในร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีเบื้องหลังเพื่อจับวิญญาณชั่วร้ายที่กลับมายังโลก เพื่อแสวงหาชีวิตนิรันดร์ นอกจากทั้งสามคนที่เป็นตัวหลักในการจับปีศาจแล้วยังมีสมาชิกอีกคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าโซมูน แสดงโดยโชบยองกยู เขาเป็นน้องคนสุดท้องของเคาน์เตอร์ ก่อนที่พวกเขาจะมาเป็นเคาน์เตอร์โดฮาน่า กาโมทักและชูแม็กเคยอยู่ในอาการโคม่ามาก่อน ก่อนที่จะได้รับเลือกให้มาทำหน้าที่เคาน์เตอร์ ส่วนโซมุนนั้นเป็นคนพิเศษ เขาไม่ได้อยู่ในอาการโคม่า แต่เขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนพิการ ได้รับการรักษาแล้วเขาก็ได้มาเป็นสมาชิกของเคาน์เตอร์ โดฮาน่ามีความสามารถสัมผัสถึงสถานที่ตั้งของวิญญาณชั่วร้าย แม้กระทั่งที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร นอกจากนี้เธอยังสามารถอ่านความทรงจำของผู้อื่น การสัมผัสเธอทำงานร่วมกับโซมูนเพื่อกำจัดวิญญาณชั่วร้าย ส่วนกาโมทักเป็นเคาน์เตอร์ที่มีความแข็งแกร่งมาก เขาเป็นอดีตตำรวจที่สูญเสียความทรงจำ เมื่อ เจ็ด ปีก่อนหลังจากเกิดอุบัติเหตุ กาโมทักยังเป็นที่ปรึกษาของโซมุนและชูแม็ก ชูแม็กเป็นเคาน์เตอร์ที่มีความสามารถในการรักษา ภายนอกเธอเป็นแม่ครัว ของร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ในบรรดาเคาน์เตอร์ เธอเป็นเสาหลักของกลุ่ม นักแสดงนำโชบยองกยู รับบทโซมุนคิมเซจอง รับบทโดฮาน่ายูจุนซัง รับบทกาโมทักยอมเฮรัน รับบทชูแมอก นักแสดงสมทบคิมอึนซูรับบทคิมอุงมินอีจีวอน รับบทอิมจูยอน มุนซุกรับบทวีเกน คิมโซรารับบทคิมจีรัน อันซุกวานรับบทชเวจาง เมาชเวยุนยอง รับบทคิมจองยอง The Uncanny Counter สร้างจากเว็บตูนยอดนิยมเรื่อง Amazing Rumor ตัวเรื่องที่ถ่ายทอดออกมาเป็นเรื่องราวที่เป็นเอกลักษณ์ดึงดูดผู้ชม หลายคนคงคุ้นเคย กับรูปแบบของนักล่าปีศาจที่ส่วนใหญ่จะต้องมีภาพลักษณ์เป็นบาทหลวง หรือแม่ชี แต่ซีรีส์เรื่องนี้นักล่าปีศาจเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาที่มีเบื้องหน้าเป็นคนทำงาน ในร้านก๋วยเตี๋ยวเท่านั้น ตัวละครอย่างโดฮาน่าแสดงโดยคิมเซจอง กาโมทักแสดงโดยยูจุนซัง และชูแมอ๊กแสดงโดย ยอมฮเยรันเป็นตัวละครที่ต่างอยู่ในสภาพโคม่า ก่อนที่จะกลายเป็นเคาน์เตอร์ล่าปีศาจแต่ตัวละครพิเศษอย่างโซมุนแสดงโดยโชบยองกยู นั้นเป็นหนึ่งในตัวละครที่ไม่ได้อยู่ในอาการโคม่า แต่ด้วยความพิเศษในตัวทำให้ความพิการของเขา ที่ได้รับจากอุบัติเหตุหายไป และเขาก็ได้มาเป็นเคาน์เตอร์คนสุดท้าย เคาน์เตอร์แต่ละคนมีจิตวิญญาณพิเศษที่ทำให้พวกเขามีความสามารถเหนือธรรมชาติ ความมหัศจรรย์ของ The Uncanny Counter เป็นเรื่องราวแฟนตาซีแอคชั่น ลึกลับและความดราม่าได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทุกตัวละครทุกตัวถูกสร้างให้เป็นฮีโร่ที่ดูเหมือนมนุษย์ธรรมดา แต่พวกเขาได้รับพลังอันเหลือเชื่อที่พวกเขาต้องใช้ มันต่อสู้เพื่อควบคุมเหล่าปีศาจ เรื่องนี้อาจจะมีความโรแมนติกบ้าง อาจมีเรื่องราวที่แสดงปมหลังเล็กน้อย แต่เรื่องราวทุกอย่างก็หลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อให้ผู้ชมได้รับความสนุกสนานอย่างเต็มที่ หากดูเผินๆเมื่อเห็นภาพโปสเตอร์นักแสดง อาจจะไม่เข้าตากรรมการสักเท่าไหร่ แต่เมื่อได้เห็นฝีไม้ลายมือการแสดงใน อี พี แรก คุณอาจจะต้องเปลี่ยนความคิด ตามความคิดเห็นของเราเอง มองว่าการแสดงที่มีฝีมือของนักแสดงแต่ละคน สามารถหักล้างรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูเรียบเฉยได้ The Uncanny Counter ได้นักแสดงชั้นนำ อย่างยูจุนซังและยอมฮเยรันมาเป็นตัวหลักทั้งสองเป็นนักแสดงรุ่นเก่าที่มีผลงาน ที่ประสบความสำเร็จและได้รับรางวัลมากมาย โดยยูจุนซังได้ฝากผลงานไว้แล้วในเรื่อง My Husband Got a Family และ Pied Piper ส่วนยอมฮเยรัน ก็ได้สร้างชื่อไว้ในซีรีส์ Mystic Pop Up Bar และ Guardian Day The Lonely and Gear God แต่ถึงแม้ว่าจะได้นักแสดงเบอร์ใหญ่มาแสดงแล้ว แต่นักแสดงรุ่นน้องอย่างโชบยองกยูและคิมเซจอง ก็ไม่ได้ดู drop ลงไปแม้แต่น้อย ทั้งสองคนนี้เคยได้ฝากผลงานการแสดงมาแล้วมากมาย อย่างโชบยองกยูก็เคยผ่านการแสดงซีรีส์เรื่อง Sky Catcher และ He is Psychromatic ส่วนคิมเซจองก็เคยผ่านการแสดงสคูล สองพันสิบเจ็ด และ Wanna Hear Your Song มาแล้ว สำหรับการแสดงของตัวละครสองคนนี้มีความโดดเด่นเป็นพิเศษและแสดงได้อย่างสมบทบาท อีกทั้งยังมีนักแสดงสมทบคนอื่นๆที่รับบทเป็นคนร้ายและปีศาจก็น่าสนใจมาก เพราะพวกเขามีฝีไม้ลายมือการแสดงที่มั่นคงเข้าถึงบทบาท และช่วยสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับเรื่อง The Uncanny Counter นี้อาจมีหลายคนคาดหวังถึงการแสดงที่สุดมัน แต่ขอบอกเลยว่าความหวังของคุณจะไม่สูญเปล่า เพราะในเรื่องนี้จะถ่ายทอดตัวละครเคาน์เตอร์ทั้งหมด โดยมุ่งเน้นไปที่ฉากแอคชั่นมากมายที่ตัวละครจะต้องจัดการต่อสู้กับปีศาจ ในการถ่ายทำแบบใช้สลิง เหล่านักแสดงก็ได้แสดงความสามารถออกมาอย่างเต็มที่ โดยมีข่าวออกมาว่านักแสดงหลักทุกคนไปเรียน ซ้อมฉากแอคชั่น และท่าทางผาดโผนเพิ่มเติม ความพยายามของนักแสดงเหล่านี้ ทำให้ฉากแอคชั่นถ่ายทอดออกมาสวยงาม และดูสมจริง ตัวละครในเคาน์เตอร์นั้นไม่ได้เหมือนฮีโร่ทั่วไปในภาพยนตร์ที่มีอาวุธหรือของวิเศษ พวกเขาเป็นมนุษย์ที่ต่อสู้กับเหล่าปีศาจด้วยมือเปล่า แต่การแสดงก็ไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิด เพราะมีในฉากแอคชั่นแต่ละตอนมีการวางแผนอย่างรอบคอบและมีการกำกับที่ยอดเยี่ยมมาก โดยได้ผู้กำกับอย่างยูซอนดงและได้ทีมโปรดักชันในการสร้างอย่าง Dragon Studio ที่เคยทำผลงานซีรีส์ Cat Landing on You และผลงานซีรีส์ใน Netflix อีกมากมายมาแล้ว ในซีรีส์เรื่องนี้เราจะได้เห็นตัวละครต่อสู้กับปีศาจอย่างชำนาญ ดูไม่ติดขัดเลย อีกทั้งยังมีชุดสีแดงที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้คนดูจดจำได้ว่านักแสดงกลุ่มนี้คือเคาน์เตอร์ ใน The Uncanny Counter มีสิ่งหนึ่งที่คุณต้องจับตามองเมื่อดูนั่นก็คือเรื่องราวความสัมพันธ์ อันแน่นแฟ้นของตัวละครตัวละคร อย่างโซมุนเป็นตัวละครแรกที่เราจะพูดถึง เพราะตัวละครนี้แข็งแกร่งมาก โซมุนเป็นสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดของเคาน์เตอร์ แต่แน่นอนถึงแม้เขาจะเป็นตัวละครที่เด็กที่สุด แต่ก็เข้มแข็งมาก โซมุนนั้นสร้างความสนิทสนมกับเหล่าเพื่อนในเคาน์เตอร์ได้อย่างรวดเร็ว พวกเขาทั้งสี่คนก็ต่างดูแลกันและกัน ไม่ว่าจะต้องเจออุปสรรคหรือความขัดแย้งมากแค่ไหน แต่ทั้งสี่คนก็สู้และฝ่าฟันทุกอย่างไปด้วยกัน ในทำนองเดียวกัน เคาน์เตอร์แต่ละคนก็มีความสัมพันธ์ และมิตรภาพที่ดีกับผู้ตรวจการวิญญาณหนึ่งในนั้นคือมิตรภาพระหว่างโซมุนและเพื่อนสนิทของเขา คิมอุงมินแสดงโดยคิมอึนซู และอิมจูยอนแสดงโดยอีจีวอน ทั้งสามคนมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมาก เมื่อเราได้ดู Uncanny Counter เป็นซีรีส์ที่จะทำให้เรานึกถึงภาพยนตร์อย่าง X-Men ทั้งฉากแอคชั่นฉากจับคนร้าย หรือต่อสู้กับเหล่าร้ายที่ทำร้ายคนบริสุทธิ์ก็ดูคล้ายๆกันแต่ Uncanny Counter จะเป็นฮีโร่แบบใหม่ที่คุณอาจจะคิดไม่ถึง เพราะเหล่าฮีโร่เคาน์เตอร์จะสวมชุดจ็อกกิ้งสีแดงและทำงานในร้านก๋วยเตี๋ยว ถึงแม้ว่าเคาน์เตอร์จะมีพลังเหนือธรรมชาติ แต่โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาถูกเลือกให้เป็นเคาน์เตอร์ เพราะพวกเขาเป็นมนุษย์ที่ดีมาก เหล่าเคาน์เตอร์ทุกคนได้ทำงานที่ร้านก๋วยเตี๋ยว เมื่อได้รับภารกิจเคาน์เตอร์จะสวมชุดวอร์มสีแดง และไล่ตามปีศาจหลายคนนั้น มีความคิดเห็นว่าชุดที่พวกเขาใส่เหมือนกับตัวละครขโมยเงินในซีรีส์ Money Heist แต่ในเรื่องนี้ชุดวอร์มของ Uncanny Counter จะมีแถบสีขาว และมีตัวละครที่ทำภารกิจแตกต่างกัน ในเรื่องนี้ยังมีปมหลายอย่างให้เราได้ติดตามโดยเฉพาะเบื้องหลังของตัวละครเคาน์เตอร์แต่ละตัว ว่าแท้จริงแล้วทั้งหมดมีปมอะไรในอดีตบ้างก่อนที่จะมาเป็นเคาน์เตอร์ ในบางตอนมีการเฉลยปมของตัวละครออกมาบ้าง แต่ในบางสิ่งก็ยังจับจุดไม่ได้ว่ามันจะเริ่มขึ้นหรือสิ้นสุดลงตรงไหน เรามั่นใจเลยว่านอกจาก อี พี สิบสอง ที่ต้องเสียน้ำตาแล้ว อี พี ที่เหลือก็อาจจะต้องเสียน้ำตามากมายอีกเช่นกัน เราไม่อยากสปอยมากนะ อยากให้ทุกคนได้ดูด้วยตัวเองมากกว่า ตามที่เราได้บอกไว้ว่า The Uncanny Counter เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ในช่อง โอ ซี เอ็น ของเกาหลีใต้ ซีรีส์ได้ทำลายสถิติรายการที่มีเรตติ้งสูงสุดในประวัติศาสตร์ของช่อง เนื่องจากประสบความสำเร็จอย่างมาก หลายคนเลยสงสัยว่ามีแผนสำหรับการสร้าง The Uncanny Counter Season สอง หรือไม่เราขอบอกเลยว่าในขณะนี้ยังไม่มีการประกาศ อย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการสร้างซีรีส์ซีซั่นสอง แต่ก็มีการเคลื่อนไหวมากมายจากแฟนคลับ ที่อยากให้ทำให้ซีรีส์ Uncanny Counter Season สอง ยังไง ก็อย่าลืมติดตามกันนะ ยังมีรูปภาพนักแสดงและฉากอื่นๆให้รับชมอีกมากมายรับชมกันต่อได้เลย